แลกด้วยแลกด้วยเอาจะจับฟ้าไม่ได้หงายลงไปด้วยลูกนี้เองนะครับโอ้โหตรงเข้าไปที่ชายโครงอ่อนนะฮะสืบเข้าไปนะฟันด้วยศอกขวาต่อยคุ้มค่าทุกนาทีนะทีวีซีช่อง3นะฮะ1-2นะถือว่าเป็นหมัดที่หนึ่งแห่งแผ่นดินเหมือนกันไอ้หมัดเจ้า WANGCHANNOI SOR PALANGCHAI นี่เอาต่อยขวานะฮะดูหัวไหล่การออกหมัดที่ถูกต้องเชอรี่วันนั้นก็ต้องประคับประคองก่อนให้หมดนะครับเชอรี่เตะขวาเข้าไปแม่เนื้อตัวดีมันเมี่ยมเลยวันนั้นต่อยกัน126 ปอนด์เชอรี่ลดน้ำหนักลงมาถึง3 ปอนด์ WANGCHANNOI ทำน้ำหนักขึ้นไปอีก3 ปอนด์แล้วก็ไปพบกันตรงจุดนั้นเชอรี่เลยใหญ่กว่านะฮะอยู่มุมน้ำเงินนี่เตะไปแน่นนะไม่เป็นไรพยายามนี่วันหมัดอันตรายหมัดขวาตรงของ WANGCHANNOI ชายไปหมดนะ2 ล้านกว่าบาทนะโคยคู่เอกคู่นี้ ผิดฮะเป๋นะฮะฮุกซ้ายของ WANGCHANNOI ตามนาทีทองต่อยขวาตรงขวาตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังทัดได้หมดยกก่อนนะเดี๋ยวรู้หมดไหมไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวรู้นะเตะขวาเข้าไปเชอรี่กาดตกแล้วแหมโมโหแล้วเตะซ้ายเข้าไปโอ้ยฟันยางกระเด็นฮะฟันยางกระเด็นเป็นไงไอ้เจ้าจันสอยไม่เป็นไรเชอรี่มวยเข่าฮุกซ้ายเข้าไปนะฮะมวยเข่าจะแทงจับได้ไหมเอาโอ้โหเจ้า WANGCHANNOI ยืนสาวต่อย1-2 1-2เชอรี่โอ้โหตัดล่างต่อยบนสวนหมัดแล้วมวยเข่าแลกหมัดแล้วแลกหมัดแล้วมวยเข่าไม่เข่าโอ้โหลงไปแล้วฮะลูกนี้โอ้โหอัปเปอร์คัตลงไปโอ้โหเป็นไงถามฟ้าไม่ตอบแล้วฮะโอ้ก้มเรียกดินก็ไม่ขานอย่างนี้ นับสิบไปนะฮะโอ้โหลูกนี้เดี๋ยวเรามา ชมภาพช้ากันสักนิด